แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการ แถลงข่าวครั้งนี้นะครับ หลายท่านคงทราบดีนะครับว่า ปัญหาภัยร้ายแรงของประเทศก็คือปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้สั่งการมานะครับแล้วก็ ในส่วนของ ข่าวท่านคงจะทราบนะมีข่าวเรื่องยาเสพติดมาตลอดนะครับมีเมื่อไม่นานนี้ก็มีเด็กนะครับ ทำร้ายบุพการีนะครับก็เป็นความ เศร้าโศกในความรู้สึกของพี่น้องคนไทยนะครับผมแล้ววันนี้ที่ผมมานี่ก็ต้องขอบคุณทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็ทางกองบัญชาการ นะครับปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทาง DSI ทุกส่วนได้ร่วมกันทำงานในครั้งนี้เป็นการทำงานในลักษณะของบูรณาการนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยเองนะครับที่แล้วมาก็ ไม่ได้มีความร่วมมือกับทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ครั้งนี้เราร่วมมือกันทำงานนะครับเกิดการบูรณาการทั้งฝ่ายทหารหน่วยข่าวกรองนะครับซึ่งวันนี้ก็มานะครับไม่ว่าจะเป็น DSI เป็นการทำงานร่วมกันเพื่อจะแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับเพื่อให้ ปัญหานี้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยก็เป็นงานหนักของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแต่รายละเอียดเรื่องการจับกุมหรือเรื่องการดำเนินการก็คงจะขอท่าน ผู้บัญชาการนะครับเป็นคนชี้แจงนะครับแล้วก็ทางผู้ช่วย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับผมครับขอเชิญ
กราบเรียนท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ผู้เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการครั้งนี้ทุกท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ ที่ปรากฏต่อหน้าท่านนี่คือ ยาเสพติดซึ่งเป็นยาบ้าจำนวน10 ล้านเม็ดนะครับ เป็นผลการปฏิบัติงาน ของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด นะครับโดยมีการบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทหารฝ่ายปกครอง DSI และปปส.นะครับ ได้มีการสืบสวน เฝ้าระวังและติดตาม แล้วก็เป็นเคสที่มีความต่อเนื่องจากการที่ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ เก็บข้อมูล แล้วก็มีความสัมพันธ์กันนะครับในการจับกุมครั้งที่ผ่านๆมาในหลายๆครั้ง นะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นการจับกุมเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2516 ครับ อันมาจากเนื่องจากว่าที่ข้อมูลที่ได้รับเป็นการ ลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาจากทางตอนเหนือของประเทศไทย นะครับแล้วก็ มีวิธีการ ด้วยการนำเอายาเสพติดซุกซ่อนอยู่ใต้พืชผลทางการเกษตร เป็นกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ปกปิด บรรทุกมาไว้ที่ ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเขตพระนครศรีอยุธยา ทีมงานของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้มีการติดตาม อย่างต่อเนื่อง จนพบว่ามี รถยนต์เก๋งคันหนึ่งมาจอดเทียบแล้วก็ ผู้ขับรถก็ไปขับรถกระบะที่บรรทุกยาเสพติดนี้ ไปยัง เขตอ่อนนุชในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ แล้วมีการพักยารอไว้ ซึ่งอยู่ในบริเวณหมู่บ้านนะครับในบริเวณหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ ปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็คิดว่า เพื่อไม่ให้ คดีนี้หรือเคสนี้หลุดไปจึงเข้าปฏิบัติการแสดงตัวแล้วก็จับกุม จากการตรวจค้นเนี่ยเราก็พบว่าการที่นำกล้วยน้ำว้ามาปกปิด ก็เป็นวิธีการที่ขบวนการที่ใช้อยู่ แล้วก็พบ ยาบ้าจำนวน 10 ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ตามที่ท่านเห็น
โดยเส้นทางดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการลำเลียงมาจากพื้นที่อำเภอเชียงดาวนะครับ ซึ่ง เป็นพื้นที่ตามมาตรา 5 วงเล็บ 10 ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่สั่งการเฉพาะนะครับ ตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่ให้ ทำการเพิ่มความเข้มนะครับในการสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยแล้วกันนะครับกรณีที่ ท่านอาจจะไปรู้ข่าวหรือรู้ทราบอะไรในเรื่องของ การจับกุมยาเสพติดนะครับอย่าเพิ่งแถลงอย่าเพิ่งปล่อยข่าวออกไปนะครับบางทีทางผู้ปฏิบัติการเนี่ยเขาก็ต้องการ จะขยายผลต่อนะครับบางทีก็ต้องเก็บไว้ไม่ให้ผู้บงการรู้นะครับแต่ถ้าเกิดนักข่าวไปรู้ไปลงก่อนนะครับมันก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานยากแล้วก็ตามถึงต้นตอยากขึ้นไปอีกนะครับเรียนด้วยความเคารพว่าอันนี้พี่ฝากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วครับเกิดไปรู้หรือไปแว่วอะไรมาอย่าเพิ่งออกข่าวนะครับในกรณีของเรื่องยาเสพติดนะครับเพราะเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องที่ต้องสาวต่อไม่ใช่จับแล้วจบมันต้องสาวต่อนะครับของกระบวนการฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยแล้วกันนะครับผมครับขอบคุณมากครับ